มามาใส่นอนักเรียนเนาะ มาใส่นอนักเรียนนี่เนาะนี่เนาะ อ่านักเรียนเนาะ มาแต่โรงเรียนไหนเนาะ
แกงแต่ลูกสาวเนาะพ่อโจนี่ก็ได้พี่น้องครับ นี่แหละครับความหักความแพงความสนุกความสุขความม่วน นะครับด้านหลังเวทีเนาะพี่น้องเนาะเอาสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คนมักหมอลำคนเบิ่งหมอลำสุขุสุขคนนะครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำ นะครับไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจหรือทาง YouTube นะครับพี่น้อง ขอบพระคุณอีกครั้งครับสำหรับการกดใจกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกดติดตาม และแสดงความคิดเห็นนะครับพี่น้องครับใต้คลิปนะครับพี่น้อง คลิปนี้มีอีหยังมาเล่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง นะครับพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้นะครับมีหยังเกิดขึ้นแน่หลังเวทีนะครับหลังจากเนาะพี่น้องเนาะที่เราได้เห็นได้เบิ่งไปนะครับหลายผู้หลายคนก็ได้เบิ่งได้ติดตามนะครับ ซึ่งผมก็เบิ่งแล้วผมก็อยากเอามาเล่ามาเว้า สู่ เอฟ ซี อีหลาได้ฟังอีกจักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เอามาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง อีกรอบหนึ่งเช่นเดียวกันครับพี่น้อง ไผเบิ่งก็ยิ้มตามไผเห็นก็ยิ้มตามอีหลาเข้ามาหลังเวที หลังเวทีก็คือเปลี่ยนไปทันทีเนาะพี่น้อง นะครับสดใสขึ้นทันทีนะครับ เห็นบรรยากาศพ่อพ่อแม่แม่มาถ่ายรูปนะครับ หยอกล้อเล่นกันกับอีหลา รวมถึงเนาะพี่น้องทุกมือนี่นะพี่น้องนะครับ ย่าสุภาพมีของมาฝากมาตอนอีหลาถ่ายรูปกับอีหลาแทบจะทุกมือนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับไปติดตามเบิ่งนะครับใน เพจของย่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกระสีลงสตอรี่ลงรูปภาพให้เราได้เห็นอยู่เป็นประจำนะครับพี่น้อง ทุกมือนี่นะครับ มีแต่สิ่งดีๆ นะครับ ย่าสุภาพใส่ใจทุกรายละเอียดเลยก็ว่าได้นะครับ หูว่าอันนี้อีหลามัก นะครับก็ซื้อมาฝากมาต้อน หลานสาวเพิ่นนะครับเนี่ยความภูมิใจ ของผู้เป็นย่าเนาะพี่น้อง ผมเป็น เอฟ ซี ผมเบิ่งแล้วผมก็มีความสุข นะครับพ่อโจก็หยอกล้อเล่นครับอีหลาทุกมื้อเว้าหยอกเว้าหัวกัน ตามประสา พ่อให้ เอฟ ซี ได้ยิ้มได้มีความสุขไปนำกันเนาะพี่น้อง เอาเพิ่นเว้าจังใดแน่นะหรือเนาะเพิ่นเอาอีหยังมาฝากมาต้อนกันนะครับ รวมถึงนะครับอีหล่าได้รับมาลัยจากไผนะพี่น้องนะอืมเดี๋ยวไปเบิ่งไปติดตามกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องขอขอบพระคุณและขออนุญาตนะครับทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับได้นำคลิปดีๆแบบนี้มาให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งนำกันจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะอืมไปเบิ่งอีกจักรอบหนึ่งนะครับ ไปครับพี่น้องครับ
ผู้ฝึกสอนนี่แม่
มาฮอดแล้วครับป๊าด
ครูสอนอนุบาลครูสอนศูนย์เด็ก
ครูสอนสุดเด็ก
ครูสอนศูนย์เด็ก
เอ้ยเด็กหน่อย
อบต
แม่นเหรอ
คือครูสูตรเด็กเล็กปะ
พอยตาลอยมาเมื่อคืนแต่บ่บอกอีหลาเนี่ย
มามาใส่นอนักเรียนเนาะมาใส่นอนักเรียนนี่เนาะนี่เนาะอ่านักเรียนเนาะมาแต่โรงเรียนไหนเนาะคือเลี้ยงเออดีแท้เมื่อยังหนึ่งมาคืออันนั้นนั่นกล้วยแท้เมื่อยังหนึ่งมาคือบักอือแท้ทันดอก
มามักเว้าแท้งามบ่ได้
เออ งามมองไหนวะเดี๋ยวว่าก่อนไหนวะนี่มองว่าเลยสิ
ว่าท่านได้มาด้วยเนาะ
บ่ท่านไอ้วะ
เออเออยังออกเลย
อย่างแต่ห้องงาม
เออ
ให้งามเนี่ยจักมือก็บ่ได้ดอก
เนี่ย
นึกว่านางฟ้ามาจุติบนโลกมนุษย์
โอ้ย
พ่อน่ารักจังเลยสวยจังนึกว่าเนอะ
ดีวะ
พ่อโจแกล้งขลา
ไหน
พ่อดีแล้วว่าให้เป็นล่ะ
ไหนยายโทรศัพท์อยู่ไหน
คือคนสอนอนุบาลปานนั้น
คือครูอนุบาลนี่
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้
วันนี้ย่า ย่ามีอะไรมาให้อีหลาเนี่ยมากันแน่
บ้านนมเปรี้ยว
อ่ะหันหน้ามาเดี๋ยวถ่ายรูปไปหนึ่งสอง
อ่ายอดเลยพี่น้องเอ้ย
ภาษา
โอ้ยังสวยเลยพุ่นน่ะ
เป็นกันเด้อ แต่ห้องงามก่อนนะ
บื้อ
พ่อวันนี้วันนี้พ่อก็มีอะไรจะให้เหมือนกัน
เฮ้ย
พ่อก็จะมีอะไรให้เหมือนกัน
เอาเอาเอา ข้างหลังก็มีอะไรจะให้
พ่อก็จะมีอะไรจะให้เหมือนกัน
อ้าว
จากพ่ออำพลให้สองพันห้า
โอ้
ว้าดมานกักมานแน่แท้
ให้พ่ออำพล
แน่
ให้ไอ้คู่